สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเอ่ออธิบายเกี่ยวกับการยิงลูกโทษในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ซึ่งลูกโทษนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับทำฟาวล์ในกรณีที่เราจะทำการ ยิงประตูนะครับ โดยการกระแทกกีเอ่อกระแทกหรือว่าดันตัวของเรานั่นเองครับ ส่วนขั้นตอนการยิงจุดโทษนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ หรือท่าทางที่ถูกต้องนะครับ จะมีในลักษณะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับคือการเตรียมนะครับ การเตรียมคือการยืน อ่ากางขาออกนะครับหนึ่งช่วงไหล่ยืนเท้านำเท้าตามนะครับ โดยเท้าข้างที่ถนัดของเรานะครับ จะอยู่ด้านหน้าส่วนเท้าที่ไม่ถนัดอยู่ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการย่อ ครับโอเค เราเอ่อนี่นะครับคือลูกบาสนะครับที่เราจะใช้ในการ ยิงจุดโทษนะครับ ทุกคนเอ่อนักเรียนเห็น แนวของลูกใช่ไหมครับ นี่คือแนวของลูกบาสนะครับ โดยเราจะจับให้ลูกบาสอยู่ในลักษณะของแนวนี้ แนวนอนนะครับ มือข้างที่เราถนัดนะครับ จะจับไว้บริเวณกลางลูก ส่วนมือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ จะใช้ในการประคองลูกคืออยู่ด้านข้างนะครับจะการจับลูกจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า การจับลูกเมื่อเราจับลูกได้แล้ว เราจะอยู่ในท่าเตรียม ย่อ ลูกบาสนะครับ ในตอนที่เราย่อนะครับ ก่อนที่เราจะยิงนะครับ ลูกบาสจะอยู่บริเวณ อ่าตรงกลางหน้าอกของเรานะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่งแรงให้ลูกไปยังห่วงนะครับ โดยเราจะส่งแรงจากขาลำตัวและก็แขนนะครับ โอเคถ้านะครับจะอยู่ในลักษณะ ท่าเตรียม จับลูก ย่อ ยืด แล้วก็ยิง อ่า ดูอีกครั้งนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ เตรียม จับลูก ย่อ ยืด ยิง อ่า โอเคครับท่าของเราก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วน คิวที่อาจารย์จะใช้ในการออกคำสั่งนะครับ กับพวกเรานะครับก็คือ คำที่หนึ่งนะครับคือเตรียม คำที่สองนะครับ ย่อคำที่สามนะครับ ยืด ส่วนคำที่สี่ยิง ทั้งหมดนะครับจะมีสี่คำนะครับ คือคำว่า เตรียม ย่อ ยืด ยิง นี่คือสี่คำนะครับในการ ใช้ในการยิงจุดโทษนะครับ ของกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับ